เด็กๆทราบไหมคะ ว่าใน1ปีเรามี 12 เดือน ถ้าใครอยากรู้ว่ามีเดือนอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
January, January.
เดือนมกราคม
February, February.
เดือนกุมภาพันธ์
March, March.
เดือนมีนาคม
April, April.
เดือนเมษายน
May, May.
เดือนพฤษภาคม
June, June.
เดือนมิถุนายน
July, July.
เดือนกรกฎาคม
August, August.
เดือนสิงหาคม
September, September.
เดือนกันยายน
October, October.
เดือนตุลาคม
November, November.
เดือนพฤศจิกายน
December, December.
เดือนธันวาคม เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกออกเสียงกันให้ถูกต้องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย